สวัสดีครับ เช้านี้เรามาเฝ้าเดี่ยว ด้วยกันนะครับ ผมใช้จากมานาประจำวันนะครับ วันนี้นะครับ วันที่หนึ่ง เดือน กรกฎาคมนะครับ ให้เราอธิษฐานด้วยกันนะครับ พระเจ้าเราขอพระองค์นำเรา ในการเข้าใจน้ำพระทัยพระองค์ผ่านพระวจนะของพระองค์ที่พระองค์จะตรัสกับเราในเช้าวันนี้ เราจะอธิษฐานในพระนามพระคริสต์เจ้าเอเมน พระคำวันนี้อยู่ในปฐมกาลนะครับ บทที่ สามสิบเจ็ด ข้อ สองถึงสี่ แล้วก็ข้อ สิบเจ็ดถึงยี่สิบสี่ นะครับ ปฐมกาลบทที่ สามสิบเจ็ด ข้อ สองถึงสี่ แล้วก็ข้อ สิบเจ็ด ถึงข้อ ยี่สิบสี่ นะครับ ผมจะอ่านให้ฟังนะครับ ต่อไปนี้เป็นประวัติของครอบครัวยาโคบ เมื่อโยเซฟอายุได้ สิบเจ็ด ปี ไปเลี้ยงสัตว์อยู่กับพวกพี่ชาย เขาเป็นเด็กหนุ่มอยู่กับบุตรของนางบิลฮา และซิลปา ภรรยาบิดาของตน โยเซฟเอาความผิดของพี่ชายมาเล่าให้บิดาฟัง ฝ่ายอิสราเอลรักโยเซฟมากกว่าบุตรทั้งหมดของท่าน เพราะโยเซฟเกิดมาเมื่อบิดาแก่แล้ว บิดาทำเสื้อยาว มีแขนให้แก่โยเซฟ เมื่อพวกพี่ชายเห็นว่าบิดารักโยเซฟมากกว่าตน ก็ชังโยเซฟ และพูดดีกับเขาไม่ได้ คนนั้นตอบว่า นี่ข้อสาม บทที่สามสิบเจ็ด ข้อสิบเจ็ดนะครับ คนนั้นตอบว่าเขาไปแล้ว เพราะเราได้ยินเขาพูดกันว่าให้เราไปเมืองโดฮานกันเถิด โยเซฟตามไปพบเขาที่เมืองโดธาน เมื่อพวกพี่ชายเห็นโยเซฟแต่ไกล ยังมาไม่ถึง เขาก็พากันคิดปองร้ายจะฆ่าเสีย เขาพูดกันว่าเจ้าช่างฝันมานี่แล้ว มาเถิดให้เราฆ่ามันเสีย และทิ้งลงไว้ในบ่อบ่อหนึ่ง เราจะว่าสัตว์ร้ายกัดกินมันเสียแล้ว เราจะดูว่าความฝันนั้นจะเป็นจริงได้อย่างไร ฝ่ายรูเบนพอได้ยินดังนั้นก็อยากช่วยโยเซฟให้พ้นมือพวกพี่ชายจึงพูดว่าเราอย่าฆ่ามันเลย รูเบนเตือนเขาว่า อย่าทำให้โลหิตไหล จงทิ้งมันในบ่อนี้ในถิ่นทุรกันดาร อย่าแตะต้องน้องเลย ทั้งนี้เพื่อจะช่วยน้องให้พ้นมือเขา และจะได้ส่งกลับไปยังบิดา ครั้นโยเซฟมาถึงพวกพี่ชายเขาก็จับโยเซฟถอดเสื้อออกเสีย คือเสื้อยาว มีแขนที่สวมอยู่ แล้วเอาโยเซฟไปทิ้งลงในบ่อ บ่อนั้นไม่มีน้ำครับ พระคัมภีร์นี้เป็นเรื่องยาวหน่อยนะครับ เราเองอาจจะคิดใคร่ครวญด้วยกันถึงครอบครัวของยาโคบนะครับ ยาโคบเป็น บรรพบุรุษของอิสราเอล ถ้าเราอ่านเรื่องของยาโคบดีๆ เราจะรู้ว่า ยาโคบเองก็หลอกเอาสิทธิ หัวปีนะครับ เอาพร จากพ่อ มานะครับ ยาโคบเป็นคนที่เจ้าเล่ห์นะครับ ผมเชื่อว่าเขาเป็นคนที่ฉลาด ปราดเปรื่องนะครับ แต่วันนี้เขา รักลูก คนเล็กมากกว่า ลูกคนโตนะครับทำสิ่งพิเศษให้คือเสื้อแขนยาวใช่ไหมครับ พระคัมภีร์บอกอย่างนี้นะครับว่า เมื่อพวกพี่ชายเห็นว่าบิดารักโยเซฟมากกว่าตน ก็ชังโยเซฟและพูดดีกับเขาไม่ได้ ครับ บางทีมีปัญหาบางอย่างที่เราควรจะแก้ไขตั้งแต่เริ่มต้นนะครับ ถ้าเราทำสิ่งที่ไม่ถูกต้อง ไม่ยุติธรรม เราควรจะแก้ไขตั้งแต่ต้นนะครับ เพราะในที่สุดแล้วถึงเวลาหนึ่งที่ ยาโคบได้ ให้โยเซฟไป ส่งอาหารให้พี่ใช่ไหมครับในบทที่สามสิบเจ็ดข้อสิบเจ็ด พี่โยเซฟ ไปถึงนะครับ และพี่ชายเห็นแต่ไกลก็คิดที่จะฆ่าน้องนะครับ ผมคิดว่าวันนี้พระคัมภีร์พูดกับเราในฐานะที่เราเองเป็นพ่อนะครับ เป็นคนที่จะแก้ไขปัญหา มีอะไรไหมครับในชีวิตของเราที่เราเอง สามารถที่จะ ลงมือทำและแก้ไขมันได้ก่อน เราเชื่อนะครับว่าพระเจ้าสามารถเปลี่ยนเหตุการณ์ได้พระเจ้าทำให้รูเบนพี่ชายคนโตมีความรับผิดชอบนะครับ และสามารถที่จะ รักษาชีวิตน้องไว้ได้ พระเจ้าทำให้มีพ่อค้าคาราวานมานะครับทำให้เขา พี่ชายทั้งหมดตกลงกันขายโยเซฟไป พระเจ้า ดำเนินหลายอย่างที่จะช่วยรักษาชีวิตโยเซฟไว้จนกระทั่งชีวิตโยเซฟสามารถที่จะรักษาคนทั้งโลกไว้ได้ แต่ว่ามีอะไรไหมครับที่เริ่มต้นที่เราฐานะเป็นพ่อหรือเป็นคนที่มีส่วน จะสามารถ ที่จะ แก้ไขสถานการณ์ได้ ผมเชื่อว่าในขณะที่เราเป็นพ่อนะครับเราต้องแสดงความรักอย่างสม่ำเสมอต่อลูกทุกคนนะครับ เราจะต้องไม่ลำเอียงนะครับ แม้ว่าในใจเราอาจจะมี favorite นะครับคนโปรดของเราอยู่ ขอพระเจ้าช่วยเรานะครับ เช้าวันนี้ให้เราคิดถึงพระคัมภีร์ที่เราอ่านไปด้วยกันนะครับผมอยากให้พี่น้องกลับไปดูพระคัมภีร์อีกครั้งหนึ่งนะครับปฐมกาลบทที่สามสิบเจ็ดนะครับอ่านดู ผมเชื่อว่าวิธีการเฝ้าเดี่ยวของเราแต่ละคนอาจจะแตกต่างกันนะครับแต่เมื่อเราอ่านพระคัมภีร์ไปนะครับและคิดว่าพระคัมภีร์ข้อไหนพูดกับเรานะครับ ให้เรา ใช้พระคัมภีร์ข้อนั้นนะครับ ผมเห็นว่าข้อสามบทที่สามสิบเจ็ดข้อสามพูดอย่างนี้ครับฝ่ายอิสราเอลรักโยเซฟมากกว่าบุตรทั้งหมดของท่าน นะครับ อิสราเอลก็คือยาโคบรักโยเซฟมากกว่านะครับเขาเลยทำเสื้อแขนยาวให้นะครับ และพี่ชายเห็นว่า พ่อคือโย ยาโคบเนี่ยรักโยเซฟมากกว่าตนเขาก็ชังโยเซฟใช่ไหมครับ ถ้าพระเจ้าจะให้เราแก้ไขอะไรบางอย่างด้วยการแสดงออกถึงความยุติธรรม ขอพระเจ้าช่วยเราในเช้าวันนี้นะครับ ที่เราจะนำพระคัมภีร์ตอนนี้มาปฏิบัติด้วยกันได้นะครับ และพี่น้องสามารถกลับไปอ่านแล้วก็คิดใคร่ครวญถ้ามีเวลานะครับ แล้วเราก็ใช้พระคัมภีร์ตอนนี้ที่จะช่วยขัดเกลาชีวิตของเรานะครับ ครับ ให้เราอธิษฐานด้วยกันนะครับ พระเจ้าเราขอบคุณพระองค์สำหรับยาโคบที่เป็นตัวอย่างในด้านไม่ดีให้เราเห็น พระองค์เจ้าข้าขอพระเจ้าช่วยเราที่จะสามารถขัด สามารถขัดเกลานิสัยที่ไม่ดีของเรา ช่วยเราป้องกันเหตุร้ายที่อาจจะเกิดขึ้น ช่วยเราที่จะเป็นพ่อที่ดี เป็นผู้นำที่ดี เป็นคนที่จะไม่ลำเอียง พระเจ้าโดยเฉพาะเรื่องของลูกหรือเรื่องของคนภายใต้ปกครองของเรา ขอพระเจ้าทรงโปรดช่วย รักษาความยุติธรรมเหล่านี้ สอนเราผ่านพระวจนะตอนนี้ และดูแลชีวิตของเราให้อยู่ในแผนการของพระองค์ เราอธิษฐานสิ่งเหล่านี้ในพระนามพระคริสต์เจ้า เอเมน ครับ ขอพระเจ้าอวยพรครับ เราพบกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ